สวัสดีครับผมพายเมชิน Channel ครับผมวันนี้ก็โอ้โห อยู่กันที่หน้างานนะครับ วันนี้ก็เจอปัญหาทะเลโคลนนะครับ ดู ครับนี่ ฝนตกใส่นี่เป็นดินเลนนะครับดูปลิ้นขึ้นหมดนะครับ ดูเลยครับผม อันนี้ผมยกตัวลอยไว้นะครับเนี่ย ขออย่างเดียวว่าฝนอย่าตกมานะครับเหมือนขุดสระไว้รอเลยครับนี่ ประมาณเกือบ2 เมตรนะครับเนี่ย เมตรกว่าครับผมเมตรขึ้นครับ จากระดับดิน ดูครับดูจากท่านผู้ชมดูเลย ดูจากระดับดินเดิมนะครับดินที่เสมอนะครับดูครับนี่แล้วตรงที่จมดูครับ มันปลิ้นขึ้นมาเลยนะครับนี่ ผมยกตัวลอยไว้ก็ประมาณ90 เซนได้ครับเนี่ยดูวัดระดับจากกระบอกนะครับดูครับ นี่แหละครับสูงจากพื้น โดยประมาณนี้เลย90 เซนก็ถือว่าเยอะนะครับผมถ้าน้ำท่วมขัง โอเคครับยังไงก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับผม มา สำหรับคลิปนี้ก็พอสังเขปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีโชคดีครับ